อ๋อ no จับผมกันนะครับ โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chillax Podcast ครับ วันนี้อาร์มจะมาพูดเกี่ยวว่ากฎหมายที่นิวซีแลนด์มีอะไรแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆควรดูไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามานิวซีแลนด์แล้วทำผิดกฎหมายพวกนี้อาจโดนปรับมากถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน หรือว่าโดนจำคุกด้วยเช่นกันนะครับ เริ่มแต่อันแรกกันดีกว่า การขับรถเร็วนะฮะหรือว่า speeding การขับรถเร็วเนี่ย ถ้าเราขับรถเร็วมากกว่าที่เขากำหนดไว้บนถนนนั้นเนี่ยเราสามารถโดนปรับได้มากถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วถ้าเราขับรถเกิน limit บ่อยๆ แล้วเราโดนจับได้เนี่ย เขาจะหักคะแนนพฤติกรรมเรา และถ้าเราโดนหักบ่อยๆเกินกำหนดเขา เราก็จะโดนยึดใบขับขี่นะครับ อันที่สองนะครับคือการเมาแล้วขับ หรือว่า drink driving ถ้าเราไปปาร์ตี้เพื่ออย่างเงี้ย แล้วเรากินแอลกอฮอล์หรือว่าเบียร์เนี่ยมากกว่าหนึ่งขวด หรือว่าไวน์มากกว่าหนึ่งแก้วเงี้ย เราก็จะโดนปรับมากถึง หนึ่งแสน บาท หรือว่าจำคุกเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ มากสุด แล้วการที่เราโดนจับเนี่ย เราจะถูกยึดใบขับขี่โดยอัตโนมัติเลย เป็นเวลาเวลาระยะเวลา หก เดือนนะครับ อันที่สองผ่านไปแล้ว ไปอันที่สามครับ อันที่สามคือการขับรถบนเลนของรถเมล์หรือว่าเลนรถบัสของที่นี่นะครับ ถ้าเราขับรถบนเลนรถบัสของที่นี่เนี่ย เราสามารถโดนปรับได้มากถึง สามพันหกร้อย บาท เพราะว่าที่นี่นะครับเขามีเลนเลนรถเมล์หรือว่าเลนบัสเนี่ยเอาไว้ให้รถบัสอย่างเดียว ถ้าเราขับบนเลนของเขาเนี่ยเราโดนปรับทันทีเลยครับผม ซึ่งผมก็เพิ่งโดนไป อันที่สี่นะครับคือการผ่าไฟแดง การผ่าไฟแดงนี่เสียราคาเท่าขับบนรถเลนบัสเลย ก็คือ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เคยโดนไปเช่นกันครับ โอเค อันที่ห้านะครับคือการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยหรือว่า seat belt นะครับ ถ้าเราไม่คาด seat belt เนี่ยเราก็สามารถโดนปรับเท่ากับจำนวน สามพันหกร้อย บาท นะครับ เพราะว่าผู้โดยสารก็สามารถขึ้นได้แค่สี่คนนะครับ เราไม่สามารถเอาขึ้นได้ห้าคน เพราะว่า seat belt นี่สำคัญมากนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือการตกปลาหรือว่าหอยเนี่ยมากกว่าจำนวนและขนาดที่เขากำหนดไว้ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยตกปลาเนี่ยมากกว่าขนาดหรือว่าจำนวนที่เขากำหนดไว้เนี่ยสามารถโดนปรับได้มากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วถ้าเราตกขนาดและปริมาณมากกว่า สาม เท่าที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราสามารถโดนปรับได้กว่านั้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถโดนดำเนินคดีได้ด้วยเช่นกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ ถ้าเราไม่มี license การขายปลาหรือหอยเนี่ย ถ้าเราอะแอบขายเงี้ย แล้วถ้าเราโดนจับได้เนี่ย โดนปรับถึง หก ล้านบาท และติดคุกมากถึง ห้า ปีนะครับ ผมก็อยากฝากอันนี้ไว้เพราะว่าเพื่อนพี่น้องมาจะได้ไม่ต้องไม่ต้องทำผิดกฎหมายแล้วโดนปรับเงินนะครับ เพราะว่ามันเป็นจำนวนเยอะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่น้องจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ